ชีวิตเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างจะหนักจะหน่วงแค่ไหนก็ตามแม้จะทำให้เราน่วมแต่เราก็ยังนิ่งนะ โยมเห็นนักมวยไหม นักมวยที่เขาฝึกกายจนแข็งแกร่งนะน่วมแค่ไหนเขาก็ยังต่อสู้อยู่ได้ น่วมแต่ยังนิ่งนั่นคือกาย แต่ใจของเราเนี่ยมันน่วมแต่มันยังนิ่งอยู่ได้มันต้องฝึกใจ มันต้องเจอก็ต้องเจอ มันต้องน่วมก็ต้องน่วม แต่มันต้องน่วมแต่มันนิ่งได้มันเฉยเฉยได้มันผ่านไปได้เพราะมันต้องฝึกใจ ทางเดียวเท่านั้นไม่มีใครช่วยเราได้นอกจากตัวเราคิดอย่างนี้แล้วเราก็จะเริ่มไม่อ่อนแอแล้วจะเริ่มแข็งแกร่งด้วยขาของตนด้วยแขนของตนด้วยใจของตนด้วยการเริ่มฝึกใจตนแล้ว กำลังใจที่ดีจะต้องมีการหลอมรวมกันของกำลังใจ สติ ปัญญา และความนิ่งความสงบภายในมันหลอมรวมกัน มันกลายเป็นการที่ทำให้ใจของเรานั้นแข็งแกร่งเป็นสุขภาพใจที่แข็งแกร่ง น่วมยังไงก็นิ่ง